ประถมนิเทศที่รับนิสิตปริญญาเอก รุ่นที่สาม รุ่นที่สามนะครับ รุ่นที่สาม ก็ขอให้ท่านได้สบายใจ แล้วไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงมีนักศึกษามาอีกในเดือนนั้นในเดือนนี้ เราเรียนใครเรียนก่อนก็เรียนเดินไป ครบทุกวิชาก็จบก่อน ใครเรียนหลัง ก็เรียนไปเมื่อครบทุกวิชาก็จบ จะก่อนหรือหลังก็ต่างกันตามเวลาที่มาเข้าเรียน นี่คือการเรียนแบบผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ก็ขอให้มีเพื่อนรักกันมากๆนะครับ อ่า อย่างน้อยๆเวลาสอบคิดไม่ออกก็ยังมองตากันก็ยังรู้ใจ อะไรทำนองนี้ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสำเร็จในการเรียนการศึกษาทุกคน เพียงสองปีแปดเดือนก็ขอให้ได้ เป็นดุษฎี บัณฑิต จบกันทุกคนครับ สวัสดีครับ
ในนามของ อาจารย์ปริญญาเอกคุณกิติ สารุธรรม